ไม่ยอมบอก แต่ก็มาหาอาจารย์อีก อาจารย์ชีเปลือยก็ถามนาคอีกว่า นี่เธอวันนี้ครั้งที่3แล้วนะ ทำไมไม่บอกเรา กลัวเราจะไปบอกคนอื่นหรือไง เนี่ยถามเลยเนี่ยอาจารย์ ทีนี้มันก็มีจุดอ่อนระหว่างศิษย์กับอาจารย์พออาจารย์ถามอย่างนี้ก็เกรงใจ คืออย่างนี้ท่านครับ ถ้าผมบอกแล้วก็มันก็จะเป็นเหตุจะนำความตายมาสู่หมู่ญาติ ที่ไม่บอกก็เพราะ เกรงว่าท่านจะไปบอกคนอื่นจริงๆนั่นแหละ กลัวเกินไอ้บอกใครบอกช้างบอกม้าก็ไม่ว่าอะไรหรอกกลัวบอกครุฑเท่านั้นแหละ บอกเทวดงเทวดาแล้วก็บอกไปเถอะ ชีเปลือยก็ยังบอกเอานะเราจะไม่บอกใคร บอกเรามาเถอะ รับรองท่านปลอดภัยแน่นอนเราอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลนี้เนี่ย นาคก็กล่าวว่าท่านครับ ท่านต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่บอกใครเป็นอันขาด ชีเปลือยก็บอกแล้วด้วยศักดิ์ศรีของชีเปลือย ให้สัญญาว่าไม่บอกใครเด็ดขาด ท่านครับ เรื่องมีอย่างนี้พวกผมเนี่ยกลืนก้อนหินใหญ่ๆเข้าไปในท้อง ทำให้ตัวนี่หนักอยู่ แต่เวลาพวกครุฑมานะ พวกกับผมก็จะยื่นหน้า แยกเขี้ยวออกทำท่าจะกัดครุฑ คือกลืนก้อนหินไปแล้วก็ยื่นหน้าเข้าไปเนี่ย ทำท่าจะกัดครุฑครุฑจะได้คว้าที่หัวไงแหละ ใช่ไหม หินก็จะได้ถ่วงไป พวกครุฑเห็นดังนั้น จึงโฉบลงมาจับพวกผมที่ศีรษะ พยายามที่จะยกขึ้น แต่พวกผมนั้นมีน้ำหนักมากเกินไปจึงยกไม่ขึ้น เพราะว่าก้อนหินมันก็จะไปถ่วงอยู่ในท้อง ถ้าจับตรงหัวมันก็จะถ่วงลงมา แล้วในสุดน้ำก็จะไหล ท่วมครุฑตายในที่สุด แล้วก็บอกความลับต่อไปถ้าต่อไปเนี่ยพระอาจารย์ ถ้าครุฑจะจับพวกผมให้อยู่แล้วก็มันมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ ให้จับตรงหาง แล้วก็ยกขึ้น ก้อนหินก็จะออกมาจากปากของพวกกับผมเนี่ย แล้วเขาก็จะจับได้บอกหมดเลย อาจารย์ชีเวยจำไว้อย่างดีเลย ท่องไว้เลยจับตรงหาง ให้จับหาง แสดงว่าครุฑเนี่ยพญาครุฑต้องไปทำอะไรถูกเส้น อาจารย์ชีเปลือยเนี่ย อันต่อมาพญาครุฑก็ได้มาหาชีเปลือย คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็ถามบอกว่า ตกลงพระอาจารย์ทราบความลับของพญานาคหรือยัง อาจารย์ชีเปลือยเนี่ยโดนเชียร์หนักๆเข้านะเชียร์ว่าโอ้อาจารย์เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ ไม่มีใครในโลก ปลื้ม พอยิ้มแก้มแทบปริอย่างนี้เนี่ยโดนชมกันไปเรื่อยๆก็เลยบอกความลับของพญานาคจนหมดเลย ได้ไปจับที่หัว เพราะว่า นาคเขากลืนก้อนหินเข้าไปน่ะในท้อง พญาครุฑได้ลำพึงว่า พญานาคพูดเรื่องที่ไม่สมควรเสร็จแล้ว ทำไมลำพึงอย่างนี้เนี่ย น่าจะดีใจ ธรรมดาเหตุแห่งความพินาศของหมู่ญาติไม่ควรจะบอกใครเลยอ่ะ ตัวอยากรู้แต่พอรู้แล้วกลับคิดอย่างนี้ ครุฑนี่พิลึกแค่ บอกนาคเนี่ย มาบอกความลับอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็หมู่ญาติ ก็ลำบากจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ควรจะบอกใคร ครุฑนี่แปลก วันต่อมาจึงจับพญานาค ไอ้ตัวนั้นก่อนเลย คงมองออกเห็นมาแสดงว่า มันต้องแตกต่างกัน จนครุฑจำได้ตัวเนี้ย ที่มาหาอาจารย์ชีเปลือย แล้วมาบอกความลับคงอยู่ในสายตาครุฑตลอด ถึงบอกแล้วไงว่าต้องมีสายสืบ เนี่ยติดตามมาตลอดเวลาเข้ามาในถ้ำหาอาจารย์ชีเปลือย มันงั้นจะจับตัวนี้ได้ยังไงตัวที่เอาความลับมาบอก และผลก็เป็นอย่างนี้แหละ นาคตัวนั้น ตาย นี่ก็เป็นเรื่องราวของนาคตอนที่สอง